ความเคลื่อนไหวค่ะล่าสุดนะคะ ช่างเล็บค่ะทุกคนบอกว่าเจอกันวีคหน้านะคะ ซึ่งแฟนคลับนี่ก็หวีดกันใหญ่เลยเพื่อนๆ เพราะว่าวีคหน้าเขาบอกว่ามันมีงานคาน oh my god อย่าลืมว่าปีนี้น้องลิซ่าของเรานะคะ หมายปองจะไปงานอะไร ก็ได้ไปทุกๆงานเลยทีเดียวนะคะ Global Citizen แล้วก็มากมายนับไม่ถ้วนนะคะ จนล่าสุดทั้ง F1 ทั้งงานล่าสุดที่เราหวีดไปค่ะ งาน Met Gala นะคะ ซึ่งตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้แล้วทุกคนเพราะว่าพวกเราผิดหวังมาตลอดสำหรับ Met Gala นะคะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกเลย คือลุ้นว่าจะมีข่าวดีก็เพราะตั้งแต่น้องลิซ่าออกงาน LV รอบก่อนแล้วก็มีการ shake hand กับคุณแม่แอนนาวินทัวร์นะ ซึ่งงานคานค่ะทุกคนไม่แน่ใจจริงๆว่าจะเป็นไปได้ไหม แต่ว่านี่คืองานคานของปีนี้ค่ะ เขาบอกว่าเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานเป็นเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติครั้งที่ 78 นะคะ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 24 พฤษภาคม ซึ่งช่างเล็บของเราบอกว่าเป็นอาทิตย์หน้านะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าไม่รู้ว่าพี่เขาจะไปทำเล็บให้กับเซเลบที่จะไปเดินเมืองคานหรือว่าหมายถึงน้องลิซ่านะ แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่เขาเช็คอินอยู่ที่โรงแรมเดอะมาร์กนะคะ ก็คือมาทำเล็บให้กับน้องลิซ่าจริงๆ แล้วก็เป็นช่างทำเล็บขาประจำให้กับน้องลิซ่าเลยนะณช่วงนี้ ซึ่งวันที่มันก็ไปสอดคล้องกับแคปชั่นของพี่เขาเลยนะ ที่บอกว่าเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ เพราะว่าเมืองคานจัด 13-24 พฤษภาคม 2025 อันนี้พวกเราก็ทดเอาไว้ในใจค่ะ แต่มันจะเป็นไปได้หรือไม่ เพราะว่าลูกสาวก็คือนักแสดงเดอะไวท์โลตัสนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนเดือนพฤษภาคมมีลุ้นนะคะ ทั้งงานหลุยส์วิตตองค่ะที่มีขึ้นก็คืออยู่ที่ปารีส อันนี้ก็ลุ้นว่าน้องลิซ่าจะเข้าร่วมหรือเปล่า แล้วก็สำหรับเทศกาลเมืองคานค่ะ จับตามองได้เลยนะคะ ซึ่งเมืองคานก็อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสพอดีพอดีเลยเนาะหลุยส์วิตตองก็จะจัดที่ฝรั่งเศสนะคะ เอาล่ะนี่คือการฉีดยาเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าน้องลิซ่าจะไปหรือเปล่า จะใช่แบบที่พวกเราคิดหรือเปล่า แต่ว่า หรือว่าพี่เขาหมายถึงว่าพี่เขาจะไปทำเล็บให้กับเซเลบคนอื่น งานอื่นแบบว่าเจอกันที่งานอื่นโน่นนี่นั่นนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับน้องลิซ่าก็ได้ มันออกได้หลายทางมากๆเลย ดังนั้นนี่คือการฉีดยาเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าพวกเราจะได้เห็นน้องลิซ่าที่งานเมืองคานค่ะ